มีการวิเคราะห์ว่าจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นนะครับเตรียมในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของมีการดีลกันที่เขาใหญ่เกิดขึ้น การดีลกัน จะสำเร็จไม่สำเร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ที่เราเห็นตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลกำลังซัดกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งที่ภูมิใจไทยนะฮะและเพื่อไทยไปลุมกินโต๊ะพลังประชารัฐกลางสภาผู้แทนราษฎร นอมินีหรือไม่ไม่ทราบแต่ที่แน่ตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลฟาดกันเองเข้าไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของนอมินีทักษิณนะครับนักข่าวถามลุงป้อมเลยตกลงพรรคลุงป้อมเนี่ยเป็นนอมินีของทักษิณหรือไม่
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณา เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลย
วันที่สิบแปดเนี่ยฮะกังวลเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก คดีมันแทบจะไม่มีมูลอ่ะ นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษ ผลไม้ที่เกิดจากต้นไม้ที่เป็นพิษ ก็คือการทำข้อหาข้อการทำคดีตั้งแต่ต้น ก็มีการข่มขู่ พนักงานสอบสวน โดยผู้บังคับบัญชา แล้วก็ ก็วันนี้ในไลน์กลุ่มของพวกนี้ก็ออกมาอุตลุดแล้วพูดความจริงหมด มันมันคือคดีมันไม่ควรจะเป็นคดี นะครับ
แล้วท่านนายกมองกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องของท่านนายกเศรษฐายังไงบ้างครับ
ก็ ก็ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อส่งเรื่องไปท่านรับแต่ว่า เรื่องนี้มันต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าสี่สิบคนนี่เป็นคนของใคร และเคลื่อนไหวเพื่ออะไร
อืม
นะครับ
แล้วคิดว่าการต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญนะฮะจะมีปัญหากับรัฐบาลไหมฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรฮะเพราะว่ารัฐบาลน่าจะตอบได้ มันไม่ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ย กฎหมายเนี่ยหลักการเนี่ยเขาต้องดูว่าถ้ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ถึงจะต้องถูกลงโทษการมีเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยมัน มันโดยหลักกฎหมายแล้วมันไม่มีปัญหา
ค่ะมันมีเรื่องของการที่คุณทักษิณไม่ได้ไปศาลนะคะ มันมีพูดถึงดีลต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันมีจริงไหมคะ
โอ้ไม่มีหรอกผมไม่ดีลกับใครเลย ดีลนี่ดีลกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แบบมีมีการพูดว่าดีลไม่ได้เลยไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวจริงๆถ้าจะถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น
โอ้
แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
หมายถึงลุงป้อมเหรอคะท่าน
เกี่ยวกับรัฐ เกี่ยวกับรัฐบาล
ทักษิณคือพอพอเปรยออกมาแบบนี้ถึงบ้านในบ้านในป่าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหมือนจะส่งส่งสัญญาณอะไรถึงให้คนคนบ้านในป่าว่าเขาจะต้อง
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้อยู่ๆก็พูดขึ้นมางั้น
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า
ก็
มีใครเรื่องอยู่ในป่าผมไม่รู้
ตอนนี้มีทั้งสองลุงเลยอยู่
ฮะ
มีสองมีสองลุงเลยอยู่
ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลาถึงเวลาสงบได้แล้วล่ะ
ค่ะ
นะคือและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สื่อมวลชนเรื่องการเมืองก็ พยายามเบาๆลงบ้านเมืองมันจะเดินหน้าเพราะวันนี้ปัญหาบ้านเมืองมันนี้ยากกว่า ยากกว่าตอนที่ผมมาเป็นนายกอีก เพราะว่ามันเละมานาน เละมานานแล้วระบบราชการเองก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยกัน ทุกทุกฝ่ายยึดกติกาและมองการเมืองอย่างสร้างสรรค์ เพราะวันนี้หลายคนพยายามคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาข้าก็เป็นได้ใครก็เป็นได้มันไม่ใช่
ค่ะ
มันต้องมีกติกา
ท่านทักษิณ
ใครอยากจะเป็นก็ต้องมีกติกา
คุณทักษิณคะก่อนหน้านั้นมีข่าวหนักไปถึงว่าคุณทักษิณได้ออกนอกประเทศไปแล้ว หลังจากที่ไม่ไปที่อัยการสูงสุดเมื่อวันที่
มัน ผมว่าก็จินตนาการเยอะไป นะจินตนาการเยอะไปหาว่าคุณอิงพาผมออกมาจากสิงคโปร์
ใช่
โอ้โถเอ้ย
ยังอยากจะออกไหมคะ
ไม่รู้
ทุกวันนี้
อยากไปเที่ยว นะโอเคยัง
คุณทักษิณมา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 ปทุมธานีครั้งนี้เนี่ยคิดว่าเราจะได้
ครับ
ฐานเสียงของเพื่อไทยโดยเฉพาะเลือกตั้งท้องถิ่น
อ๋อผม ผม ผมก็มาทำหน้าที่เพราะว่าทาง
คุยกับใครนะ ค่ะ
นาคเนี่ยเป็นน้องชายของสสนะครับแล้วก็เขาเชิญน้องอิงแล้วก็เชิญผม เชิญหัวหน้าพรรคและเชิญผมด้วยผมก็เลยมา
ท่านทักษิณถามอีกนิดเดียวคุยกับลุงตู่ลุงป้อมบ้างไหม
อะไรนะ
ท่านทักษิณคุยกับลุงตู่ลุงป้อมบ้างไหม
โอเคครับไม่ไม่ได้เจอเลยไม่ได้เจอ
ลุงป้อมก็ออกมาตอบเลยนะครับ นะถามหลายเรื่องแหละทำไมรับวันอ อยู่บำรุง นะครับ เข้ามาอยู่ใน พรรคพลังประชารัฐลุงป้อมก็ไม่ตอบอะไรแต่พอตั้งคำถามลุงป้อมบอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะจริงๆแล้วพลังประชารัฐเป็น พรรคนอมินีของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า เป็นพรรคอะไรเป็นพรรคลูกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ลุงต้องป้อมเนี่ยรีบตอบเลยนะครับ ว่าไม่ใช่เป็นพรรคนอมินีของทางฝั่งเพื่อไทย ประเด็นมันเกิดอะไรขึ้นก่อน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวของธรรมนัสพลเผ่าก่อนหน้านี้ก็ไปในทางทิศทางสนับสนุน ทักษิณชินวัตรการเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ในขณะที่เป็นนักโทษ นะครับอยู่ก็ปรากฏว่าธรรมนัสก็เดินทางไปด้วย ทำให้ภาพถูกมอง นะครับว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคอะไรของ พรรคเพื่อไทยหรือพรรคสำรองนะครับบางคนว่านักข่าวไปถามแบบนี้ทำไมนะครับ จริงๆแล้วก็มีรายงานตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีความพยายามจะชิง <coughs> กันในพรรค พลังประชารัฐเพื่อจะยึดพรรคพลังประชารัฐแล้วก็จะให้ธรรมนัสเป็นหัวหน้าพรรค นะครับซึ่งแน่นอนฮะลุงป้อมก็ไม่ยอมอยู่แล้วลุงป้อมก็ทำมานานแล้วล่ะพรรคนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นคุณอุตมะ นะฮะเป็นหัวหน้าพรรคและต่อมาก็พลเอกประวิตรทำพลเอกประวิตรทำมามากแล้วล่ะ นะฮะคงจะไปยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งมายึดพรรคของตัวเองนั้นคงเป็นไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้เกมของลุงป้อมเนี่ยได้มีการซ่องสุมกำลังพล นะครับบรรดางูเห่าทั้งหลายพรรคการเมืองต่างๆกำลังทยอยฮะบรรดาสสทยอยเข้าพรรคพลังประชารัฐเพราะจะใกล้เข้าสู่วันดีเดย์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นักการเมืองแม้กระทั่งทักษิณเองก็มีการวิเคราะห์ว่าจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นนะครับเตรียมในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของมีการดีลกันที่เขาใหญ่เกิดขึ้น การดีลกัน จะสำเร็จไม่สำเร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ที่เราเห็นตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลกำลังซัดกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งที่ภูมิใจไทยนะฮะและเพื่อไทยไปลุมกินโต๊ะพลังประชารัฐกลางสภาผู้แทนราษฎร นอมินีหรือไม่ไม่ทราบแต่ที่แน่ตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลฟาดกันเองเข้าไปแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น